คุณผู้ชมคะและในช่วงเวลานี้สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของยูเครนโอเลนาเซเลนสกี้ได้เดินทางไปเยือนสหรัฐนะคะและได้ไปกล่าวสุนทรพจน์ ต่อสมาชิกสภาคองเกรสของสหรัฐด้วยค่ะ
Американський народ і американські родини стоять поруч із нами
สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของยูเครนใช้เวลาประมาณ
в боротьбі за наші спільні цінності,
สิบห้า นาทีกล่าวสุนทรพจน์ต่อสมาชิกสภาคองเกรสนะคะ
людське життя та незалежність. Ви допомагаєте нам,
ได้พูดถึง ห้า เดือนของสงครามใน ยูเครน
і ви
ระบุว่า เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากอย่างมาก
маєте про це знати. Дякуємо вам.
และย้ำว่าสงครามยังไม่จบ
Але, на жаль, війна ще не закінчилася.
อาวุธจะช่วยให้มั่นใจว่าจะได้รับชัยชนะ
Терор продовжується.
และก็ร้องขอให้สหรัฐให้การสนับสนุนต่อ
І я звертаюся до вас від імені усіх загиблих, від імені
ไปเรื่องการส่งอาวุธไปช่วยเหลือยูเครน
тих, хто втратив руки і ноги,
โอเลนาเซเลนสกา
від імені людей, які ще живі та цілі,
ได้ นำวิดีโอของเด็กๆประชาชน
від імені тих, хто воює і хто чекає на своїх рідних з передової.
ที่ถูกสังหารจากสงคราม
Я зараз прошу річ, яку я б ніколи не хотіла просити.
ไป ให้สสในสภา ของสหรัฐดูด้วยนะคะและตั้งคำถามว่าครอบครัวเหล่านี้จากนี้ไปจะเป็นอย่างไร
Я прошу вас, щоб нести війну на чужу землю, а щоб захистити свій дім і право прокидатися мирним живими.
ที่ผ่านมา สหรัฐได้ให้ความช่วยเหลือในเชิงความ มั่นคงกับยูเครนเป็นมูลค่าไม่ต่ำกว่า
Я прошу вас протиповітряну оборону,
แปดพัน ล้าน ดอลลาร์สหรัฐนะคะ
щоб ракети не вбивали
รวมถึงเดือนที่แล้วที่ให้ ไป
дітей у їхніх візочках,
สองพันสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ
щоб вони не руйнували
ซึ่งถ้า ประเมินจากเสียงตอบรับของสสในสภาคองเกรสดูแล้วก็มีแนวโน้มที่ต้องการจะสนับสนุนยูเครน
дитячі кімнати у чужих. Я познайомилася з нею перед Різдвом, коли ми готували привітання.
ต่อไปค่ะ